Ooh, Barracuda.
กราบตีนทุกคนด้วยเลยกันนะฮะ สวัสดีท่านสมาชิกคอเป็นหนังทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์หนังเรื่องนี้ครับ Meg 2 The Trench อภิมหาโคตรหลามร่องนรกครับผม ก่อนจะไปฟังรีวิวกันเนี่ยขอฝาก YouTube อีกช่องด้วยแล้วกันนะครับ ชื่อว่าช่องอคติหนังนะครับ เข้าไปกดติดตามกันให้หน่อยนะครับ ฝากด้วยนะครับ please นี่เป็นภาพยนตร์ภาคต่อของ The Meg นะฮะ ภาพยนตร์ที่สร้างรายได้ถล่มทลายนะเมื่อปี 2018 นะครับ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ในรอบ 5 ปีนะฮะ ก็เหมือนเดิมได้นักแสดงนำคนเดิมครับ เจสันสเตแทม มารับบทเป็นพระเอกโจนาสเทเลอร์ผู้เก่งกาจเหมือนเดิมครับผมอ่ะใครดูมาแล้วเนี่ยก็มารีวิวมาระบายความรู้สึกได้นะครับ มาคุยสปอยกันว่ามีอะไรน่าคุยบ้างนะครับ ความรู้สึกผมหลังจากดูเมกภาคที่ 2 นี้รู้สึกยังไง ผมขอร้องเพลงพี่ป๊อปปองกูลได้ไหมภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่าง เหมือนภาคแรกเลยครับ คือต้องบอกว่าภาคแรกเป็นยังไง ภาคที่ 2 แทบจะเป็นแบบนั้น อารมณ์แม่งคล้ายกันชิบหายเลย นี่จะบอกว่าสมมุตินะ ถ้าเปลี่ยนเจสันสเตทแทมเนี่ยมันจะดูมีอะไรแบบเอ้ย แปลกใหม่ แต่พอเป็นพระเอกคนเดิม แล้วบทเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายเดิมเลย มันก็เลยแบบว่าไอ้เหี้ยเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนรีเมคอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บทต่างจากภาคแรกนิดเดียวอะคือที่แปลกใหม่เนี่ยเอาจริงๆนะพูดเลยนะอันนี้สปอยเลยแล้วกันก็แค่ ในภาคนี้ที่แบบเป็นข้อดีนะ ที่ผมชอบเลยก็นั่นแหละ มีเมกะโลดอนหลายตัวภาคนี้นะฮะหลักๆก็ 3 ตัวใช่ป่ะที่เราได้เห็นนะครับ มีปลาหมึกยักษ์ที่มาสร้างสีสันแล้วก็มีฉากอาละวาดในภาคนี้คือแบบมันขึ้นมาเหนือน้ำเลยอะมีแบบอารมณ์หนัง monster เลยนะ มาปะทะกับเมกะโลดอนอยู่แป๊บนึงด้วย ยังเดือดครับ แต่เมกะก็พระเอกนะชนะ แล้วก็มีตัวเหี้ยนะฮะ <laughs> ขออภัยด้วยไม่ใช่ จะเรียกว่าตัวอะไรเดียตัวเหี้ยนั่นแหละเอ้าตัวเหี้ยโบราณแล้วกัน คือที่เห็นในตัวอย่างนะ มันก็ดูเหมือนมีหลายตัวเดียนอกจากเมกใช่ไหมทำให้แบบว่ามันดูแล้ว CG ดีด้วยนะครับทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอลังการนี่นะ ส่วนในเรื่องบทเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างมีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบ ครึ่งเรื่องแรกเนี่ย ตอนที่ดำดิ่งลงไปในใต้มหาสมุทรเนี่ย ร่องสมุทรนะที่ไปสำรวจกันนะผมค่อนข้างเบื่อ เพราะว่าภาคแรกเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่หนืดเนือยเยอะ แต่ส่วนที่บันเทิงเนี่ยอันนี้ผมชอบครึ่งหลัง หลังจากขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ผมว่ามันมีความบันเทิงอยู่นะ รู้สึกว่ามันสนุกขึ้นเยอะ แต่ว่าบางจังหวะ มันก็จะมีมุกตลกหรือว่ามุกที่แบบขัดแบบขัดอารมณ์ขัด feel ความจริงจังทำให้ความโหดของเจ้าเมกะโลดอนหรือว่าตัวร้ายในเรื่องเนี่ยมัน drop ไป แต่บางอันมันก็รู้สึกว่าฮาดี แต่บางสิ่งก็เอ้ย จริงจังได้ไหมวะอะไรอย่างงี้นะ ไม่รู้ว่าเขาอยากให้คนดูเฮฮาแล้วมั้งคือพูดแบบไม่อวยเลยนะผมรู้เลยว่าทำไมเขาเว้นภาคต่อมาถึง5ปีเต็มนะเพราะว่าถ้ามาแบบรวดเร็วเลยเนี่ยจะทำให้คนดูเนี่ยเบื่ออันนี้เว้นมา5ปีเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันนานหน่อยอาจจะจำภาคแรกบ้างไม่ได้แล้วแต่สำหรับผมเนี่ยโอ้โหผมว่ามันคล้ายภาคแรกมากเลยมันมีอะไรที่แตกต่างไปแค่นิดเดียวเองครับแต่ถามว่าคุ้มไหมนะก็คุ้มนะใครอยากไปดูเมกะโลดอนแบบโหดๆหน้าตาแบบเหี้ยมๆวิ่งขึ้นมางาบคนวิ่งขึ้นมางาบเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยสนุกดีแล้วก็ฉากแอคชั่นในภาคนี้รู้สึกว่าจะเติมเยอะเข้าไปแบบเป็นคูณ2เลยนะครับถามว่ามันไหมมันเรียกว่าไม่ได้มันแล้วกันเรียกว่าบันเทิงแล้วกันมันก็มีฉากแบบตลกติ๊งต้องบ้องบ้องเข้ามา ขายบันเทิงครับแล้วก็ไม่ต่างเดิมเลยผมว่าน่าจะเป็นภาคที่เน้นขายประเทศจีนเป็นหลักเลยอ่ะอย่างเช่นนักแสดงเนี่ยฮะภาคที่แล้วเนี่ยหลี่ปิงปิงใช่ไหมมาเป็นแบบนักแสดงจุดขายในภาคนี้เปลี่ยนมาเป็นผู้ชายบ้างนั่นก็คืออูจิงหรือว่าแจ็คกี้วูคนนี้ดังมากนะในจีนนะฮะหลายคนอาจจะไม่คุ้นหน้านะแต่ว่าแสดงหนังแสดงซีรีส์เยอะแล้วก็รู้สึกว่าเราดูไปเนี่ยพูดภาษาจีนแม่งเยอะมากคือแบบโอ้โหยังกับหนังจีนมีนักแสดงฮอลลีวูดมาร่วมกันนั่นเองอะทุนจีนไหมเนี่ย <laughs> ก็สรุปไปแล้วกันนะสำหรับผมให้คะแนนภาพรวมนะฮะก็ยังคงเป็นหนังที่บันเทิงได้ ก็ผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับภาคแรกเนี่ย อาจจะจริงๆอ่ะถ้าจริงๆมันต้อง drop ลงนะเว้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีบางจังหวะที่มันรู้สึกว่าดีกว่าภาคแรกนะมันจัดเต็มกว่าภาคแรกผมก็เลยให้ระดับเกรดเดียวกันนะ6คะแนนเต็ม10ครับภาคแรกผมให้6เพราะว่าผมก็ไม่ได้ชอบอะไรมากนะรู้สึกว่ามันจะมีสิ่งที่แบบไม่ make sense บ้างหรือมีจุดที่น่าบ่นน่าเบื่อบ้างอะไรอย่างนี้นะหรือว่าอาจจะแบบมันไม่รู้อะผมจำไม่ได้แล้วความรู้สึกอะแต่ผมรู้สึกว่าแม่งเหมือนภาคแรกเลยอะจะปรับปรุงไหมก็ปรับปรุงไม่สุดว่ะ <laughs> มันดูแบบเดิมๆไปหน่อยถ้าเล่นอย่างนี้นะ3 4 5มาก็ยังคงทรงเดิมได้เลยนะเนี่ยเว้น5ปีมาอีกเว้น5ปีมาอีกเรื่องราวมันก็ไม่ได้จบในตัวด้วยดูทรงแม่งทิ้งขี้ทิ้งอะไรไว้อยู่อ่ะทีนี้มาพูดสปอยประเด็นที่น่าสนใจบ้างแล้วกันครับในเรื่องราวของภาคที่2นี้พูดถึงตัวละครก่อนแล้วกันขอบทเป็นตัวเป็นตัวนะนักแสดงหลักภาคนี้นะครับตอนแรกเนี่ยในตัวอย่างเนี่ยก็สงสัยเว้ยผมดูตัวอย่างเดียวมั้งผมจำไม่ได้หลี่ปิงปิงเหมือนไม่ได้กลับมาแสดงนะครับเหตุผลที่ไม่ได้แสดงในภาคนี้บทเนี่ยมาเฉลยว่านางตายไปแล้วครับอ้าวซูหยินนะซึ่ง บทแบบตัดทิ้งไปเลยครับไม่รู้ว่ามีปัญหาส่วนตัวอะไรกันหรือเปล่าทำไมใจร้ายกับนางอย่างนั้น คือไม่เก็บเอาไว้เล่นภาค3เลยให้ตายไปทั้งนั้นเลยมี RIP เลยแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นน้องชายเนี่ยมาสานกิจการมาสานแบบบริษัทต่อนะครับซึ่งก็คือ จิ๋วหมิง เป็นน้องชายที่ character ค่อนข้างโดดเด่นเลยเปิดมานี่คือผมชอบมากเลยนะในความมั่นใจ ในแผนการในความห้าวคือแบบมันไม่รู้จักเมกะโลดอนดีในภาคนี้มันจะบอกว่าเหมือนเขาเลี้ยงเมกะโลดอนไว้เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กเจ้าเมกะโลดอนตัวนี้เหมือนจะชื่อว่าให้ฉีหรืออะไรนี่แหละคือมันถูกติดอุปกรณ์ที่แบบว่าถ้ากดปุ๊บสั่งให้หยุดหรือว่าอะไรได้อะมันมั่นใจมากเลยลงไปดำน้ำแล้วก็แบบเข้าไปอยู่ในสถานที่เก็บเมกะโลดอนตัวนี้นะฮะอย่างห้าวเลยแล้วตอนหลังก็ไม่เกรงกลัวอะไรเลยคือแบบบทมานี่โคตรเข้มเลยนะฮะ แล้วแบบตายยากด้วยมีบทแบบโคตรอวยนะครับนี่อวยแบบพี่จีนโดยเฉพาะเลย <laughs> ตัวละครนี้โชว์เยอะมากครับผมแล้วแต่ว่าที่แบบผมฮามากเลยนะคือให้คะแนนขึ้นมาเลยจริงๆเนี่ยอยากจะให้สัก5แต่ผมฮาจิ๋วหมิงนี่เลยตอนหลังๆเนี่ยโอ้โหบทกลายเป็นแบบเฮฮากะโหลกกะลา <laughs> ให้แบบฮาติ๊งตองมากเลยอ่ะนึกถึงเฉินหลงเลยนะบทแบบนี้นะไม่รู้ว่าใครดูไปแล้วรู้สึกมากนะอย่างหลุดอ่ะนอกจากนั้นก็เหมือนเดิมครับคนที่ฮาเนี่ยก็ยังเป็นเพจเคนเนดีนะที่แสดงเป็นดีเจคลิฟเคอร์ติสเป็นแม็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวฮาเหมือนเดิมครับผมส่วนคนที่แบบว่ารู้สึกรำคาญเลยนะฮะผมเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยแทบจะเป็นเหมือนกันหมดอะน่าจะเป็นน้องเหมยอิงนี่แหละคือน้องเหมยอิงนี่คือมาจากภาคแรกเลยนะโตไวมากสวยขึ้นด้วยนะครับแต่บทเนี่ยโคตรน่ารำคาญเลยไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่เลยโอ้โหแล้วก็ดื้อรั้นคือแบบน่าตบกระโหลกมากเลยเด็กคนนี้นะแล้วแบบพระเอกแกก็รักรักแล้วก็อวยอวยไม่เคยด่าไม่เคยอะไรเลยไม่ว่าจะดื้อขนาดไหนนะครับ <laughs> คนดูนี่แบบไอ้เหี้ยคือข้างหลังผมอะเป็นกลุ่มผู้หญิงดูนี่คือแบบอีนี่แม่งก็ดื้อจังเลยหลุดคำพูดมานี่ขำกับเพื่อนผมอยู่เลย <laughs> ตัวละครนี้นี่ ดื้อจริงๆครับดื้อจนรำคาญใครอินความสัมพันธ์กับเหมยอิงมั้งนะพระเอกอะลองบอกกูดิกูอยากรู้ ส่วนเจสันสเตแทมไม่ต้องสืบมาดเดิมเป็นนักแสดงที่ไปเรื่องไหนก็มาดเดิมนะเก๊กหล่อแอคหล่อเป็นอารมณ์แบบคล้ายๆเดิมเลยครับซึ่งมาดเนี้ยก็เป็นทุกเรื่องนะครับเป็นพระเอกที่เก่งกาจไร้เทียมทานจริงแล้วยิ่งภาคที่แล้วเขารู้วิธีกำจัดเมกแล้วว่าทำยังไงภาคนี้นี่ง่ายไปหมดเลยการฆ่าเมกของเขาแต่ละตัวนี่โอ้โหมึงยังกับยอดมนุษย์เลยชิบหายคือแบบไม่ได้ต่างอะไรกับดอมในฟาสเลยอะไอโจนัสเทเลอร์นะแม่ให้มันลำบากหน่อยก็ได้มั้ง <laughs> ชิบหาย เมกกูเมกาโลดอนแม่งไม่ได้มีความน่าเกรงขามเลยเมื่อมาเจอกับโจนัสเทเลอร์ไปกับคนอื่นน่ะแดกได้หมดแต่เจอโจนัสนี่จากเมกาโลดอนเนี่ยกลายเป็นปลานกยูงเลยประเด็นต่อมาอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างปลายเปิดแล้วก็แบบมันยังไม่ปิดสักทีนะก็คือใต้ร่องมหาสมุทรเนี่ยมันยังคงมีเมกะโลดอนอยู่นะแม้ว่าพระเอกของเราจะฆ่าเมกะโลดอนที่โผล่มา2ตัวและเป็นตัวที่แม่งใหญ่ที่สุดเลยนะในใต้ร่องสมุทรไม่เคยเจอมาก่อนอะไรอย่างนู้นอย่างนี้เลยแต่พอขึ้นไปข้างบนทำไมเหมือนมันตัวเล็กลงไม่รู้นะคืออยากให้มันเป็นขนาดตอนที่มันงาบทีเร็กในยุคไดโนเสาร์นะตอนที่เปิดตัวฉากแรกอะแต่ตอนเนี้ยมันมีให้ฉี ที่ตัวที่เลี้ยงไว้เนี่ยหลุดออกไปแล้วไม่ตายนะครับตอนหลังเนี่ยหนีไปได้แล้วแบบพวกตัวละครสันนิษฐานว่านางน่าจะท้องด้วย เอาอีกแล้วครับผมแล้วอยู่ในน่านน้ำซะด้วยไม่รู้ว่าภาค3จะมีต่อไหมถ้ามีต่อโอ้โหถ้าไม่เคลียร์ไม่กวาดล้างมันยังอยู่ในมหาสมุทรมันก็ทำให้ผู้คนหวาดกลัว กันนะรัฐไม่ทำอะไรเลยเหรอวะหรือว่าโลกอะไรเงี้ยไม่กลัวไม่อะไรกันเลยเหรอไม่กำจัดไม่มันจบไปนะมันเป็นอันตรายนะมันขึ้นมาแบบนี้นอกจากเมกะโลดอนแล้วไม่พอนะมีตัวเหี้ยขึ้นมาอีกเนี่ยแล้วแม่งในใต้ร่องสมุทรยังมีตัวอะไรอีกก็ไม่รู้นะเนี่ย มึงเจอครบแล้วหรือยังก็ไม่รู้ประเด็นต่อมาถามว่ามันมีจุดที่ไม่ make sense ไหมมีนะเอาแบบจังๆจ๋าๆที่ผมลดคะแนนลงมาคล้ายๆภาคแรกเลยคือจังหวะตัวลูกกระจอก มีหลายจังหวะมากเลยที่มีโอกาสฆ่าฝั่งพระเอกเหมือนแบบจับได้แล้วแต่ไม่ยิงนะคือโดนคำสั่งมาให้เก็บพวกพระเอกนะแต่คือเป็นเหี้ยอะไรวะแบบจ่อๆมึงมีโอกาสยิงแล้วมึงไม่ยิง 2-3 รอบได้บางทีก็จะจับไปเขาให้คำสั่งมาให้มาเก็บไม่ได้ให้จับมึงก็จะจับเขาอยู่นั่นแหละแล้วก็โดนเสียท่าทุกทีสมกับเป็นลูกจ๊อกจริงๆนะแต่ว่านะมันก็เป็นหนังนะถ้าใครคิดมากหน่อยก็จะเหี้ยเอ้ยแต่ถ้าใครแบบไหลไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับผมเนี่ยมันหลายฉากมันหลายช็อตเกินไปจนแบบโอ้โหหักคะแนนเลยอะประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยเพื่อนๆชอบฉากไหนมั่งที่พระเอกฆ่าเมกะในภาคนี้ ชอบตัวแรกหรือตัว2ตัวแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้ฉมวกระเบิดใช่ไหมระเบิดหัวแบะตัวที่2เนี่ยรู้สึกว่าให้เมกะเนี่ยมันมางับแล้วพระเอกตั้งเหล็กอยู่เหมือนแบบฆ่าหมีอะไรอย่างเงี้ยนะหนังที่แบบฆ่าหมีชอบตั้งหอกใช่ไหมแล้วหมีมันหล่นมาทับอันนี้เมกาโลดอนได้แรงกัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหกี่ตันก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วข้อมูลมันบอกว่าเป็นแรงที่เยอะมากๆมันเลยทะลุตัวตายไปเท่ทั้งสองฉากนะพระเอกก็เท่จริงๆแล้วก็ประเด็นต่อมาน่าจะเป็นภาคนี้ก็ยังมีถ่ายทำในไทยนะแถมแม่งยังมีเพลงแบบว่าเพลงเครดิตเนี่ยเป็นเพลงภาษาไทยด้วยอันนี้เพลงชื่ออะไรวะใครรู้บ้างบอกทีหรือว่าเป็นเพลงใหม่ครับเอ้ยชอบอ่ะมีเปิดเพลงด้วยนะอะไรนะร้องว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่ฉันมันไม่ชื่อฉันอะไรก็ไม่รู้ <laughs> รู้สึกภาคแรกก็จะเพลงไทยนะเฮ้ยผมลืมพูดถึงตัวละครนี้เว้ยตัวโกงในภาคนี้ครับเซอร์จิโอ เปริสเมนเชตาแสดงเป็นมอนเทสคือแม่งตายยากมากเลยนะเราจะเห็นว่าเขาแม่งตายยากมากเลยมีหลายฉากที่น่าจะตายแต่ไม่ตายสักทีแต่ตอนหลังเนี่ยโอ้โหบทจะตายก็ ให้พระเอกกูฆ่าง่ายมากเลยนะพระเอกแอบอยู่ใต้สะพานไงแล้วก็แบบขึ้นมาแล้วเอาแทงขาปุ๊บแล้วก็ถีบให้เมกาโลดอนงาบไปเหี้ยแบบนี้ไม่รอดก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวเรื่องนี้ก็เป็นการคุยแล้วก็บ่น spoil คุยรีวิวกันไปใครมีอะไรเสริมก็เพิ่มกันมาถ้ามีข้อมูลผิดขออภัยด้วยผมขอบอกตรงนี้นะครับว่าตอนนี้ช่องมันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะขออนุญาตเพื่อนๆเนี่ยรบกวนกดเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่อีกทีแถมกดกระดิ่งไว้นะครับมันจะได้แจ้งเตือนนะเวลามีรีวิวหนังอะไรเงี้ยจะได้มาคุยได้นะครับเพื่อนๆกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันก่อนจากกันไปไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบ๊ายบาย